สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของผมนะคะ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า มั้ง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี่แหละ เตก็จำไม่ได้ <laughs> จำ อี พี ไม่เคยได้เลยนะคะ วันนี้ เตจะมา มาเอาผลงานมาให้ดูดีกว่า ในเรื่องของการ เอ่อ ดัดดิจิตอลคู่กับทำสีผมนะคะ มีคำถามจากทางบ้านเข้ามาเยอะมากว่า สามารถทำคู่กันได้ไหม และผมที่จะทำได้เนี่ยเป็นแบบไหน เดี๋ยวเตจะพาไปดูกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามา เรามา เรามาแชร์กันว่าผมแบบไหนที่ทำได้ แบบไหนทำ แบบไหนทำไม่ได้ แล้วก็ วิธีการทำเป็นแบบไหน เดี๋ยวเตมา แนะนำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนวิธีขั้นตอนการทำของเตนะ และก็เตจะบอกก่อนนะคะว่ามันจะไม่ได้แบบละเอียดยิบนะ เพราะว่า เตก็ถ่ายเองบ้าง ผู้ช่วยเตช่วยถ่ายบ้าง บางทีเตเตไม่ได้ไม่ได้อัดเต็มให้แน่นเนาะ เรื่องของการลงน้ำยาอะไรบางอย่างอาจจะแบบมีการตัดออกหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ถ่ายมาให้นะคะ ช่างดูช่างอาจจะเข้าใจ แต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปดูก็อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเป็นคนทั่วไปดูก็ดูแค่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆแล้วกันว่าเขาทำกันแบบนี้นะนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ <coughs> อันดับแรกนะคะ เตจะตัดผมลูกค้าในแบบฉบับที่เตออกแบบเอง เตออกแบบเองคือเตจะจินตนาการให้ให้เห็นภาพอะค่ะว่าผมที่เรายกขึ้นไปตัดน่ะเวลาปล่อยลงมาแล้วมันจะอยู่เป็นชั้นระดับไหน และลอนที่ลูกค้าต้องการเนี่ยลูกค้าต้องการ layer แบบชั้นเยอะหรือน้อย แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่เคสด้วย เตจะออกแบบเคส คือตามที่ลูกค้าแต่ละคนมานะคะ จะไม่เหมือนกัน แต่ก็จะมีคล้ายๆ บางคนมา มาแล้วออก ออกจากร้านเหมือนกันเดะก็มีนะคะ เพราะว่าเตชอบ feel นี้ ชอบสไตล์นี้ ลูกค้าก็อยากได้สไตล์นี้พอดีนะคะ ก็เลยเป็นแบบ เป็นแมวมี มี มีหน้าม้า มีปอยหวาน อะไรอย่างเงี้ย มี layer มีชั้นผมชัดเจนนะคะ ตัดเสร็จได้ประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปลงน้ำยา ลงน้ำยาเสร็จก็มาทำการม้วนแกน อันนี้ช่างน่าจะรู้นะคะ ลงน้ำยา ลงน้ำยาก่อน แล้วก็ไปล้าง แล้วก็มาเป่าแห้ง แล้วก็ม้วนแกนนะคะ วิธีการม้วนแกนเนี่ย เตจะไม่ ไม่ม้วนลูกค้าแบบดึงหัวนะ เตจะม้วนแบบเบาๆ ธรรมดา ธรรมดา มือแบบสบายๆเลยนะคะ จากนั้นก็เข้าเครื่องค่ะ อุณหภูมิของเครื่องขึ้นอยู่กับผมนะคะ ว่าผมแข็งแรง ผมอ่อนแอก็ปรับตามสภาพเส้นผมเลย จากนั้นก็เอาไปใส่น้ำยาโกรก โกรกเสร็จแล้วได้ประมาณนี้เลยนะคะ ผมตอนเปียกเป็นแบบนี้เลย เตจะไม่ลงสีตอนผมแห้ง เพราะว่าหลังจากดัด หลังจากที่เราดัดผมเสร็จใหม่ๆนะ ผมมันจะมีความแบบเกล็ดผมตรงปลายที่เราดัดไว้มันจะเปิดเยอะ พอเปิดเยอะ พอเราใส่แม่สีเยอะไปหรือว่าเราใส่แม่สีผมหรือสีผมที่มันมีความเข้มข้นมากๆเนี่ย ปลายผมมันจะเข้ม สังเกตไหมคะ คนที่ คนที่เคยดัดผมพร้อมกับทำสี ปลายผมมันจะมีความเข้มๆนิดนึง เตก็เลยให้ลูกค้าลงสีตอนผมที่เป็นหมาดๆ อาจจะมีเป่าโคนนิดหน่อยนะคะ กรณีที่แบบโคนมันเป็นผมดำ อย่างเช่นลูกค้าเคสนี้ ผมจะมาแบบ สองชั้นนะคะ มีผมมีสีตรงปลายและตรงโคนเป็นผมดำเนาะ เตก็จะลงสีสาม step นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ step แรกนะคะ เตจะลงสี
ที่ป้อง ที่ป้องกลางก่อนนะคะ จากนั้นทิ้งก็ทิ้งไว้ สิบ นาที แล้วก็เสร็จปุ๊บก็มาลงปลายอีก สิบ นาที
ลูกค้าค่ะเราส่งออกนะ
พอลงตรงปลายเสร็จปุ๊บ ก็ทิ้งไว้อีก สิบ นาที จากนั้นค่อยไปลงโคนนะคะ พอลงโคนเสร็จก็เอาไปล้างเลยนะคะ เสียงเตจะดีเลยหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนที่ถ่ายคลิปมีคนโทรเข้าและเสียงมันหายไป เตต้องเอามาพากย์ใหม่นะคะ ผมหลังจากที่ล้างเสร็จได้ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เอาลูกค้ามาเป่าแห้งค่ะ วิธีการเป่าแห้งเตจะสอนลูกค้าสามแบบนะคะ แบบม้วนเข้า แบบม้วนออก แล้วก็แบบให้ปล่อยแห้งเองที่บ้าน หรือว่าปล่อยให้มันแห้งเอง ซึ่งอันนี้ต้องให้ลูกค้าไปทำเองที่บ้านเนาะ เพราะว่าถ้ารอก็เป็นชั่วโมงคงจะเสร็จ คงจะไม่เสร็จนะคะ เสร็จแล้วได้แบบนี้ แบบนี้เลยค่ะ เป็นลอนแบบเบาๆนะคะ
เป็นแบบลอนเบาๆนะคะ สีก็จะเป็นออกเป็นน้ำตาล น้ำตาลมีประกายแบบเขียวหม่นหน่อยๆหน่อยๆนะคะ ไม่เยอะมาก เพื่อไม่ให้มันออกส้มออกทองเกินไปตามโจทย์ของลูกค้านะคะ สวยเนาะ ดูแบบเบาๆนะคะ ไม่ ไม่ได้ดูแบบหยิกเยอะ แล้วก็สีก็ไม่เยอะนะคะ เวลาหลังจากนี้ไปเนี่ยพอโคนขึ้นประมาณสักนิ้วหนึ่งสองนิ้วก็มาเติมแค่โคนนะคะ เตจะไม่ค่อยให้ลูกค้าทำสีผมใหม่ทั้งหัว เพราะว่าทำใหม่ทั้งหัวเนี่ยผมมันจะเสียเยอะ ลูกค้าจะเสียเงินเยอะ เสียเวลาเยอะนะคะ แล้วก็ผมมันก็จะแห้ง ก็ไม่แนะนำนะคะ เตก็จะเน้นแบบเติมโคน เน้นให้ลูกค้าประหยัดด้วยนะคะ เตก็คิดเผื่อให้ด้วยนะ เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับช่างไม่มากก็น้อยเนาะในการเทคนิคการลงสี เพราะว่าช่างส่วนมากหรือว่าแต่ก่อนเตก็ลงสีตอนผมตอนแห้งเหมือนกัน แต่ว่าผมมันก็จะมีความแบบดูดแม่สีเยอะสีปลายก็จะเข้มข้นก็จะเวอร์ได้นะคะ โอเค ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการที่แบบผมแบบไหนทำได้แบบไหนทำไม่ได้นะคะ เตแนะนำก่อนอื่นเลยนะคะว่าถ้าอยากให้สวยเลยต้องเป็นผมที่แข็งแรงมากๆ หรือผมที่ผ่านการทำสีมาแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ผมที่ไม่ค่อยม้วนไม่ค่อยหนีบ ผมที่ไม่ได้ไม่เคยฟอก ไม่เคยไฮไลท์ ไม่เคยใช้สีโฟม อะไรแบบนี้จะจะทำแบบพวกนี้ได้ดีและออกมาได้สวยคุ้มค่ากับที่ลูกค้าจ่ายไปนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่ลูกค้ามาทำเตก็จะ consult คือปรึกษา เตจะเจาะลึกไปถึงประวัติการทำผมประมาณ สี่ห้า ปีหลังย้อนหลังเลยค่ะว่าภายใน สามสี่ ปีเนี่ย สี่ห้า ปี สามสี่ ปีเนี่ยลูกค้ามีการทำอะไรมาบ้าง เตก็จะเก็บข้อมูลนะคะ ต้องบอกความจริงนะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยก็ไม่ทราบว่าตัวเองทำอะไรมาบ้าง บางทีก็ลืมเนาะ หรือว่าไปทำสีบางบางเคสเนี่ยไปทำสีเสร็จแล้วมีการกลบเกลื่อนสีหน้างาน อาจจะแบบช่างอาจจะมีการผสมการ bleaching หรือฟอกบนเตียงเพื่อล้างสีออก เราไม่รู้เทคนิคของช่างมาแล้วผมมันกระด้างมันแข็ง เตก็จะมีการ test น้ำยา Consult ก่อนถ้า consult แล้วมีประวัติการผมเสียเยอะๆก็จะมีการ test น้ำยาก่อนนะคะ แล้วค่อยทำการลงมือทำทีนี้ถ้าลูกค้าคนไหนที่แบบทำสีต่อไม่ไหวเต้ก็จะให้แบบดัดไปก่อน ดัดก่อนสักหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็มาดูลอนว่าลอนกระชับไหมแล้วค่อยมาทำสีต่อนะคะ ซึ่งจะเก็บราคาโปรโมชั่นไว้ให้ ไม่มีการแบบ ไม่มีการแบบ ถ้าลูกค้าไม่ทำวันนี้ก็คือแพงไม่มีนะคะ บางคนเนี่ยจองไว้เป็นปีแต่ก็ให้ราคาเดิมนะคะ บางคนทำโปรโมชั่นตั้งแต่สมัยเปิดร้านก็ยังได้ราคาเดิมนะคะ ใครรีบมาคนนั้นก็ได้สิทธิก่อนนะคะ เพราะนั้นให้รีบมานะคะ โอเค เสร็จแล้วเรื่องของการทำสีนะคะ เทคนิคการทำสีเนี่ยเตก็จะขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของผมนะคะ ถ้าเป็นผมดำธรรมชาติเนี่ยเตก็อาจจะแบบลงตั้งแต่เว้นโคนรูดปลายได้เลยนะคะ แต่การเทคนิคผสมสีเนี่ยสำคัญมาก การผสมสีที่เป็นผมผมดัดเนี่ยไม่ควรจะใส่แม่สีเยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะเนี่ยตรงปลายเข้มแน่นอนอันตรายมาก และถ้าเข้มมาเนี่ยแก้ยากมากนะคะ ต้องไปใส่แบบ สีดึง พอใส่สีดึงแอมโมเนียดึงเนี่ยผมมันก็จะกรอบจะแห้งมากขึ้น พอเข้าใจหรือฟังทันไหมคะ ทีนี้การเลือกสีนะคะ เตแนะนำว่าให้เลือกสีที่มันแบบพอเวลามันขึ้นมันไม่น่าเกลียดมาก ให้เรารู้สึกว่าเราไม่โทรมแล้วก็ให้ดูความยาวของผมนะคะ ถ้าเป็นคนผมยาวเร็ว ก็อย่าเลือกสีที่มันสว่างมาก เพราะว่าเวลามันขึ้นมาใหม่เนี่ยเราก็จะดูเก่าดูโทรมทันที ให้เลือกสีผม ถ้าเป็นคนผมยาวเร็วก็เลือกสีที่มันเข้มหน่อยทำเข้มไปเถอะค่ะ เพราะว่าเป็นไงมันก็หลุดหลุดมา มันก็เป็นน้ำตาลนุ่มๆ มันไม่ มัน มันก็ยังสวยดีกว่าทำสว่างเป็นแบบน้ำตาลมนๆ แต่ว่าแบบสระสองอาทิตย์ก็เป็นสีทอง ร้านเตจะมีอารีกับบางนา แต่เตจะประจำการอยู่ที่บางนา โอ้ย อารีค่ะ ตึกอารีฮิลนะคะ พิมพ์ว่าอารีฮิลหรือว่าร้านทำผมย่านอารีน่าจะขึ้นร้านเตแล้วนะ หรือหรือพิมพ์คำว่า The House Salon ก็ได้ค่ะ ก็เข้าไปทักในเพจร้านก็ได้ หรือจะไปที่เพจส่วนตัวเตก็คือเพจคุณสิทธิพงศ์นะคะ ส่วนเครื่องเครื่องหนีบเครื่องม้วนเครื่องต่างๆ เตรับประกันหนึ่งปี กรณีมีปัญหาเตเปลี่ยนให้เลยนะคะ ไม่มีข้อแม้ แต่ถ้ามีหล่นมีแตกก็สงสารเตเถอะนะคะ มันมีต้นทุน ส่วนแชมพูก็สั่งได้ที่เพจคุณสิทธิพงศ์นะคะ ส่วนใครที่ปรึกษาเรื่องสีผมไปและมีปัญหา อี พี หน้าจะมีคำตอบนะคะสำหรับคนที่แบบ เข้าใจผิดมีคนเข้าใจผิดเยอะมากเรื่องการเอ่อปิดผมขาวแบบ แฟชั่น แล้วก็เอาไปทำเองแบบทำไมมันติดแค่โคน เพราะว่าเราเคยทำสีเข้มมานะคะ การที่เราเคยทำสีเข้มมาเนี่ยมันก็จะไม่ติดสีที่เป็นสีเข้ม เดี๋ยว อี พี หน้าเตมาเล่าให้ฟัง อี พี นี้เอาเรื่องเอาเรื่องงานแบบตรงนี้เตไปนิดนึง เพราะว่าเตอยากจะแบบให้เห็นว่าการทำงานเตเป็นแบบไหน แล้วก็ผลลัพธ์ของงานเป็นประมาณเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นสไตล์ของเตเป็นประมาณนี้ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อช่างไม่มากก็น้อย ส่วนใครที่อยากจะเรียนทำผมกับเตนะคะ เตจะไปสอนที่ร้านที่ร้านของคุณเลย เตจะเอาน้ำยาของคุณเป็นหลัก เอาเครื่องดัดของคุณเป็นหลัก เพราะว่าคุณจะได้ใช้งานจริงๆนะคะ ไม่ต้องมาเรียนกับเตที่ร้าน เพราะว่าบางทีเครื่องเราคนละรุ่น น้ำยาคนละอย่าง มันทำงานต่างกัน เราก็ต้องต้องเหมือนไปแชร์ลิงก์กันนะคะ ส่วนค่าเรียนนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานที่ใกล้ไกลนะ เตก็จะพิจารณาเออเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นระยะทางไปแล้วก็ ต้องมีประสบการณ์นะคะ เตไม่สอนแบบว่ามือใหม่หัดทำไม่ได้เลยเพราะว่า คือต้องมีพื้นฐานเพราะว่าเตสอนแบบ advance ไปแล้วแบบเทคนิคการตัดแล้วก็การเทคนิคการม้วนการลงน้ำยาต่างๆนานาเหมือนเราไปแชร์กันนะคะ ก็ เตไปสอนที่ร้านแล้วก็สอนตัวต่อตัวแล้วก็ทำผมจริงๆทำนางแบบจริงๆไม่มีการทำหัวหุ่นไม่มีแล้วก็หลังจากที่เรียนเสร็จก็สามารถปรึกษาเตได้ตลอดนะคะไม่ว่าจะกี่ปีกี่ชาติเตก็ยังตอบเหมือนเดิมยังให้คำตอบเหมือนเดิมเท่าที่สมองเตจะมีให้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะตอนนี้ยอด follow เตที่ YouTube ขึ้นมา เก้าพัน แล้วหวังว่าอีกสักพักก็คงจะเป็นหมื่นแล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณแม่ๆทุกคอมเมนต์เลยนะคะที่เข้ามามามาเม้นต์มาแต่อ่านทุกคอมเมนต์แต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะเพราะว่ามันเยอะมากยังไงเตขอกราบขอบพระคุณมากค่ะยังไงฝากกดไลค์ที่ช่องคุณสิทธิพงศ์กดติดตามที่ช่องคุณสิทธิพงศ์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ที่เพจคุณสิทธิพงศ์เตมี TikTok คุณสิทธิพงศ์เพจคุณสิทธิพงศ์นะคะแล้วก็ช่อง YouTube คุณสิทธิพงศ์และ ไอ จี ร้านหรือ ไอ จี ส่วนตัวเตเนี่ยจะเป็นเอ่อเต underscore แล้วก็ The House ไปดูผลงานได้ค่ะ เฮ้ยเหนื่อย เหมือนเก็บกดโอเคสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ดูจนจบสวัสดีค่ะ